One, two, three, four, uno, dos.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ครับผมพาพี่ๆมาอัปเดตครับเก๋งใหญ่เลยนะเน้นเลยนะครับเก๋งใหญ่เนี่ยเน้นเป็น Camry ครับเน้นเป็น Accord นะอาจจะมีพวก Civic พวก Altis แซมๆมาบ้างนะครับใครสนใจรถประเภทนี้นะครับคลิปนี้อยากให้ดูให้จบนะครับรวมถึงมีพวก เอส ยู วี Crossover ครับพวก Corolla Cross นะเอ่อ เอช อาร์ วี ซี เอช อาร์ อะไรประมาณนี้ด้วยนะย้ำนะครับที่เพชรยนต์นะครับรถมือสองฟรีดาวน์ทุกคันนะครับรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับใครรอ Camry ใครรอ Civic ครับใครรอ Accord นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาดูกันนะมีหลายคันครับเข้ามาใหม่เมื่อวานนะโดยเฉพาะพวก Camry สองจุดศูนย์ จี ครับเข้ามาหลายคัน Veloz ก็มีอ่ะลืมพูดถึงนะ Veloz ก็มีจอดอยู่นะมีสีขาวเข้ามาสองคันนะสีบลอนด์นะครับแล้วก็สีดำด้วยมาเดี๋ยวผมขอพาพี่ๆมารับชมสีบลอนด์คันนี้ก่อนเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะสำหรับคันนี้นะครับที่ยังไม่ล้างไม่ใช่เพราะอะไรมันเพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อวานนี้นะครับคันนี้ทะเบียนสามแปดสี่แปดครับเอาเอ่อ Camry ครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G น้ำไม้ เจ็ดหมื่น ครับคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบนะครับได้ปีสองศูนย์นะก็ไม่เก่าไปไม่ใหม่ไหมรถประมาณห้าปีหน่อยๆมาอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับที่มาที่ไปชัดเจนประวัติศูนย์คุณดูดิแรกรับนะเบาะยังตึงๆอยู่เลยนะครับสภาพดีพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนครับนะใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่นี่ผมให้ดูนี่อ่ะนี่มีใบประวัติศูนย์อยู่เขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน แปดหมื่น เนาะก็ถือว่าตรงนะนะเข้าตอนตุลานะครับ แปดหมื่น นะตอนนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับพวกนี้รถเป็นรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์ที่มาที่ไปชัดเจนครับสนใจมาจัดได้นะสำหรับคันนี้ทะเบียนสามแปดสี่แปดครับ สองจุดศูนย์ จี นะคันแรกเลยได้ปียี่สิบครับเจ็ดหนึ่งเก้าแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะผมมีไมล์ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะแล้วก็ประมาณแสนหนึ่งอ่ะนะอันนั้นก็จะหกเก้าเก้านะครับอันนี้ก็ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ หมื่นสองพัน พอดีนะสำหรับคันนี้นะครับแต่ถ้าคุณเอาเลทหกเก้าเก้าคุณจะผ่อนแค่ หมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ diff กันประมาณสี่ร้อยบาทต่อเดือนนะครับ Camry เข้ามาหลายคันนะครับสนใจมาจับมาจองได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมี Camry ประมาณสามสิบกว่าคันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูมีแบบไฮบริดด้วยนะ Camry มีไฮบริดนะครับ Accord มีทั้งไฮบริดมีทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบตัวเบนซินนะนะครับหารถมือสองเก๋งใหญ่สักคันครับทักเข้ามาหาผมได้โดยตรงครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นะครับ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้มาถ่ายรถเข้าใหม่ที่สุวินทวงศ์นะครับใครสนใจมาจัดได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคันครับนี่น้องเขาถ่ายรีวิวอยู่นะครับคันนี้ก็แนะนำเหมือนกันเผื่อใครไม่ชอบสีบลอนด์เนาะนะครับเดี๋ยวขอน้องเขาวนรอบคันสักทีหนึ่งนะคันนี้ครับเป็นสีเทากาไฟนะชื่อตรงรุ่นเลยอ่ะมันเป็นสีเทาครับแต่ผมมองไงก็ออกน้ำตาลนะนะครับแต่ว่าถ้าลงเล่มอ่ะเขาลงเล่มว่าสีเทาครับถ้าคุณไปเช็คที่สเปคตามศูนย์ตอนเขาออกใหม่เขาชื่อว่าสีกาไฟนะครับสีเทากาไฟแบบนี้ปีสองพันยี่สิบไมล์พอกันประมาณ เจ็ดหมื่น เนาะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าทะเบียนเจ็ด หกสองสอง Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะ สีนี้มาไม่บ่อย แต่สีนี้ครับเขาจะจับคู่กับเฉดสีภายในที่มันเป็นสีออกครีมออกเบจเดี๋ยวเก็บให้บอย เดี๋ยวผมเก็บให้ อ่ะ บอยไปถ่ายคันอื่นได้เลยนะครับ อ่ะ นี่ข้างในครับ น้องสตาร์ทอยู่เนอะนี่มีแบบหน้าจอ touch screen นะครับ เนี่ยเบาะภายในมันจะจับคู่เป็นสีออกเบจออกครีมแบบนี้นะครับ คอนโซลก็จะเป็นดำเออเป็นเทาเข้มเนาะ ออกดำเนาะ ตัดกับสีเบจแบบนี้ อันนี้คือแรกรับเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ใครสนใจมาจัดได้มา เดี๋ยวคันนี้สตาร์ทให้คุณดูตรงนิดนึง น่าไปถ่ายรีวิวเดี่ยวนะ สีนี้นานๆมาทีนะครับ แอร์เป็น dual zone นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นนะ มี wireless charger นะครับตรงนี้นะ เป็นเอาโทรศัพท์มาวางมันชาร์จให้นะครับ กุญแจเป็น keyless ครับ กดค้างเปิดท้ายได้นะ นี่ไมล์เจ็ดหมื่นสองตะกี้เจ็ดหมื่นห้านะ อันนี้เจ็ดหมื่นสองราคาเท่ากันนะครับ อยู่ที่อ่า เจ็ดหนึ่งเก้าฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่หมื่นสองเองนี่ไมล์เจ็ดหมื่นสองแท้ๆนะ มีแบบพวกโหมดต่างๆเนาะใช้งานง่ายนะครับ เวลาถอยก็จะมีกล้องถอย มีจอ touch screen มีเซ็นเซอร์ให้ปรับได้นะ คำเตือนภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายไม้หน่อยนะ แล้วก็เป็นเนี่ย สีมันก็จะออกครีมตัดดำนะครับ ดูหรูหรานะ มีกระจกตัดแสงออโต้ครับ ใครหาอยู่มาจัดได้นะ โหมดต่างๆ ใช้งานง่ายๆไม่ต้องก้มแล้ว มี cruise control นะครับ memory seat สองจุดกระจกออโต้ครับนะคันนี้ครับ คุณได้ปี ยี่สิบ นะ ไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน rate ราคาดีมากนะ เจ็ดหนึ่งเก้า เองอะนะครับ ผมว่าถ้าเป็นคุณซื้อเดือนที่แล้วนะ ผมว่าเขาจะตั้งประมาณ เจ็ดสี่เก้า อะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมว่าเราได้ซื้อมาถูกนะ เราก็เลยขายถูกนะ เราไม่ได้แบบว่า fix ว่าราคามันจะต้องเท่าไหร่นะครับ ตามกลไกตลาดนะ ตอนนี้ใครซื้อครับ ผมว่าคุ้มเลยนะครับ แอร์หลังมี ที่วางแขนนะตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้นะ เห็นไหมปรับได้เนาะ ขึ้นลงนะ ปรับเอนขึ้นนะครับคันนี้ครับ ราคาดี เจ็ดหนึ่งเก้า ครับ ข้างบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะ ผมถ่ายให้คุณดูแบบแรกรับเข้าใหม่ นะสภาพดีนะคันนี้ ผมว่าอยู่ไม่นานอะนะ ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสองตลอดสัญญาครับ ได้ปี ยี่สิบ ได้สีน้ำตาลนะ สีออกเทาน้ำตาลนะ สีเทากาไฟแบบนี้ สนใจมาจัดได้ครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ Line at pek หนึ่งห้าสอง ครับ เป็นไง แค่ สอง คันแรกครับ ก็น่าใช้ทั้งคู่แล้วนะ Camry อันนี้ออกมาใหม่ประมาณล้านสี่ห้านะ ตอนนี้เหลือ เจ็ดหนึ่งเก้า ราคาหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วลดแค่ประมาณ สี่ห้า ปีเองอะนะครับ คุ้มนะครับ สนใจมาจับมาจองได้ครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ ติดต่อหาผมครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาครับ มาดู Camry อีกหนึ่งคัน คันนี้ไมล์ไม่เยอะนะ แล้วเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเหมือนกัน สีดำครับ ทะเบียน หนึ่งสามหกหนึ่ง คันนี้ก็แลกรับเข้ามาใหม่นะ อ่า เดี๋ยวขอดูเลขไมล์หน่อย ไมล์ประมาณหลักหมื่นอ่ะ อ๋อขออภัยผิดคันนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบ ครับ คันนี้ปี ยี่สิบ ราคาจะอยู่ที่ คันนี้ปี สองสิบ ไมล์แสนหนึ่งราคาอยู่เอ่อเก้าหนึ่งเก้า นะครับ ได้สีดำครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ แล้วก็มีแบบเนี้ยเข้ามาเลยอะแต่เป็นปี สิบเก้า ครับ ไมล์แบบ แปดหมื่นไหม ราคาแค่ แปดแปดเก้า นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คราคาอีกคันหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่ติดอะไรจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะ แต่คันเนี้ยบอกก่อนคันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ หมื่นห้าพันสี่ร้อย อ่าเดี๋ยวเช็คราคาให้ นะถ้าอีกคันนึงอ่ะมันเข้ามาใหม่มีแคมรี่เข้ามาเมื่อวานประมาณห้าคันนะ ใครสนใจทักมาครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้คุณดูนะ มีทั้ง สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับ สี่ คันแล้วก็เนี่ย สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ อีกคันนึงเนี่ย ปี สิบเก้า ไม่ เจ็ดหมื่นแปดพัน แค่ แปดแปดเก้า เอง นะคุ้มนะครับ คุ้มนะ ราคาแค่ แปดแปดเก้า แต่คันนี้ เก้าหนึ่งเก้า แต่ใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะครับ แล้วแต่ท่านชอบเลยกันนะแต่สเปคจะเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายสเปคคันนี้ให้ดูก่อน นะคันนี้สเปคภายในตัวท็อปครับ มันก็จะมีนี่นะแอร์เป่าลมหลังคู่หน้านะครับ มีเกียร์ แปด speed ครับ มี Eco Normal Sport เนาะ มี Adaptive Cruise Control มีแจ้งเตือนชนหน้า แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ มีเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ข้างบนนะครับ กระจกตัดแสงออโต้แล้วนะครับ แคมรี่ตัวท็อปก็น่าใช้นะหนึ่งเลยมันประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบสี่ โลลิตรนะคุณได้เก๋งใหญ่แต่การประหยัดน้ำมันมันโคตรเทพเลยนะครับอ่าแล้วก็แบตเตอรี่ก็warranty สิบ ปีจากศูนย์ไม่จำกัดระยะทางนะเบาะปรับไฟฟ้าได้เดี๋ยวผมปรับให้ดู เนี่ยคุณดูตรงนี้ เห็นไหมมันปรับขึ้นมาได้เห็นไหมมันปรับไฟฟ้าได้นะครับ ทั้ง Accord ทั้ง Camry นะครับเป็นรุ่นเดียวเลยนะ ที่มีตัวปรับไฟฟ้า แล้วตัว control หลังก็เป็นรุ่นเดียวเหมือนกันนะครับใครสนใจมาจัดได้ครับคันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ คันนี้ เก้าหนึ่งเก้า แต่ไมล์แสนหนึ่งปี ยี่สิบ แต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์น้อยไมล์เจ็ดหมื่นกว่าๆนะ มีปี สิบเก้า เข้ามาใหม่นะขึ้นรูปให้ดูไปแล้วเนาะนะครับคันนั้นก็ ไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันราคาแค่ แปดแปดเก้า นะผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ คันนี้รู้สึกจะเป็น สองจุดศูนย์ จี อ่าเข้ามาใหม่เหมือนกัน เจ็ดหนึ่งเก้า ปี ยี่สิบ ไมล์อยู่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน ตะกี้เราดูปี ยี่สิบ อ่ะ มีไมล์เจ็ดหมื่นสองพันกับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะสีบรอนซ์สีน้ำตาลนะครับสีออกเทาน้ำตาลนะครับส่วนคันนี้ไมล์หนึ่งแสนเก้าพัน ไมล์เยอะกว่านิดหน่อยนะประมาณ สามหมื่น โลนะครับแต่ราคาเท่ากัน เจ็ดหนึ่งเก้า ผ่อน หมื่นสองพัน เหมือนกันนะครับแต่เป็นสีดำไงเผื่อใครสีดำก็ชอบสีดำมาจัดคันนี้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับรถมือสองนะครับที่เพชรยนต์มีเยอะครับนะสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้นะครับจะพาพี่ๆนะครับเลือกชมคันที่คุ้มค่าอยู่แล้ว ส่วนคันนี้ ห้าหกเก้าเจ็ด รู้สึกว่าจะเป็น ปี ยี่สิบ ไมล์ประมาณแสนโลนะคันนี้ หกเก้าเก้า นะครับปี ยี่สิบ ไมล์แสนโลแบบเนี้ยนะครับจะ หกเก้าเก้า แต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์ เจ็ดหมื่น ก็ เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับหลากหลายเนาะก็มีหลากหลายราคานะครับใครรับไมล์ประมาณแสนโลได้ก็มาจัดคันนี้ได้นะหกเก้าเก้า เองนะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่หมื่นหนึ่งกว่าๆเองสำหรับแคมรี่แบบนี้อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันครับตะกี้เราดู สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า เอ่อ สองจุดห้า ไฮบริดไปแล้วมาดู สองจุดห้า จี บ้าง คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้า ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ปี สองสิบเอ็ด นะ ปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานครับ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับ คันนี้เห็นล้อก็รู้แล้วเป็น สองจุดห้า จี นะครับ สองจุดห้า จี ข้อดีคือ หนึ่ง เลยเกียร์จะเป็น แปด speed แต่ถ้า สองจุดศูนย์ จี อ่ะเกียร์ หก speed นะครับ ก็อัตราเร่งอะไรเงี้ยดีกว่ามันได้ สองร้อย ม้านะ อันนั้นได้ ร้อย กว่าม้านะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยครับ มี paddle shift ให้ เหมาะสำหรับผู้บริหารครับที่คุณเน้นแบบ change เกียร์เองเนาะขับทางไกลเอง อันนี้ก็ขับสนุกกว่า และแม็กครับสังเกตแม็กแม็กเป็นแม็กสิบแปด นิ้วนะครับแม็กสิบแปด นิ้ว อันนั้นได้เป็น สิบหก เนาะแล้วก็หลังคามีซันรูฟแล้วนะเหมือนกับตัวไฮบริดเลยนะครับคันนี้ออกมาใหม่ล้านห้ากว่านะ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ประมาณแค่ หมื่นสามพัน เองสำหรับคันนี้ ย้ำนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นะสำหรับ สองจุดห้า จี ครับน่าใช้เหมือนกันเอามาดูอีกหนึ่งคันดีกว่า คันนี้ก็น่าใช้นะไมล์ประมาณ แปดหมื่น นะครับ Corolla Cross ครับ ชื่อเขายาวมาก หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport นะ ผมว่าไม่มีรุ่นไหนนะในบริษัทที่ยาวกว่านี้แล้วนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport ครับ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ ไมล์แปดหมื่นนะป้ายแดงออกมาเกือบล้านสามนะล้านสองเจ็ดอ่ะ ตอนนี้ราคาเหลือ แปดหกเก้า เองนะครับ รถเพิ่งใช้งานเท่าไหร่เอง สอง ปีกว่า นะครับ รถสวยสภาพดีตัว จี อาร์ ครับ ช่วงล่างเราเซ็ตให้ firm แล้วนะครับ หลังคา black top ครับ และฟังก์ชันมันครบเลยนะ มีแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนชนหน้า มี blind spot มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และตกแต่งแบบ จี อาร์ นะครับ สภาพดีเลยคุณดูดิ นะลงล้อนะครับ สวยเลยนะครับ สนใจมาจัดได้ ประตูท้ายก็ไฟฟ้านะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะภายในครับนี่แต่เป็นสีดำแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมจะเป็นแดงใช่ไหม อันนี้เป็นสีดำเนี่ยให้ดูอ่ะ เนี่ยนะ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์แปดหมื่นหนึ่ง แปดหกเก้า นะครับ เนี่ยเบาะก็จะเป็นลาย จี อาร์ เลยนะเบาะเป็นลายพิเศษครับ สวยเลยนะคันนี้นะครับ สนใจมาจัดได้นะ มี cruise control ให้แล้วด้วยนะครับ สภาพดี กล้องสามร้อยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามี แอร์หลังมีนะครับ เบาะหลังพับได้ครับ สนใจมาจัดได้สำหรับตัว Cross นะที่เป็น จี อาร์ นะครับ เพชรยนต์มีนะครับ มาดูโซนนี้กันบ้าง มี Veloz ครับ มี Veloz ดำนะ มีนี่ เอช อาร์ วี ตัว อาร์ เอส นะครับ เอช อาร์ วี เนี่ยราคาเริ่มต้น สี่แสนต้นๆนะ เพชรยนต์มีนะครับ คันนี้รู้สึกห้ากว่านะ เป็นตัวท็อปนะ ตัว อาร์ เอส นะ ห้าหกเก้าไหม ไมล์ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ Veloz คันนี้ ห้าเก้าเก้า ปี ยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่น เป็นตัวกลางนะ ตัว smart นะครับ ใครสนใจก็มาจัด Veloz ได้นะ Veloz ตอนนี้เติมสต็อกเนาะ มีสีขาว มีสีดำนะครับ มีสีบลอนด์นะครับ มีทั้งตัว smart กับพรีเมียมนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยห้าปลายนะหกกลางนะถ้าตัวพรีเมียมก็ หกสามเก้า หกสี่เก้า อะไรประมาณนี้นะครับ สนใจ Veloz ก็มาจัดได้นะครับ ที่เพชรยนต์ครับ มีรถมือสองให้คุณเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้อยู่แล้ว มาดูโซนนี้ดีกว่านะ มี Camry นะครับ มี Altis นะจอดอยู่นะเดี๋ยวพาดู Camry คันนี้ดีกว่า นะ Camry คันนี้ทะเบียน เจ็ดแปดแปดสี่ นะ เดี๋ยวผม ขอ พาดูก่อน นะครับ เดี๋ยวพาดูก่อนนะเดี๋ยวขอดู ราคาคันนี้ก่อนนะเจ็ดแปดแปดสี่ คันนี้ปียี่สิบเอ็ดเลยโอ้โหไมล์น้อยมากคุณ นะคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน อ่ะเจ็ดห้าเก้านะแต่ได้ปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่งไมล์ สี่หมื่นแปดพัน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนสัก หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ครับแต่คุณได้ไมล์น้อยนะไมล์แค่เนี่ย สี่หมื่นแปดพัน เอง นะเจอ rare item นะเดินเดินมานะครับใครสนใจมาจัดได้นะครับสำหรับคันนี้นะฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เองนะครับเจ็ดแปดแปดสี่นะไมล์ สี่หมื่น ปียี่สิบเอ็ด สองจุดศูนย์ จี นะครับส่วนอันนี้ก็พวก Altis เนาะมีทั้ง จี อาร์ มีทั้งตัวตัวเก่าอ่ะ ถ้าเป็นสเปคแบบประมาณนี้นะปีสิบเก้านะครับตัว Minor Change ปีสิบเก้าเนี่ยมีไมล์แสนห้าแสนหกราคาอยู่สามเจ็ดเก้าเองสามเจ็ดเก้าคุณผ่อน หกพันสามร้อย เองนะครับได้ปีสิบเก้าไปเลยนะส่วนคันนี้นะครับเป็น จี อาร์ Sport นะอันนี้ก็ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่านะนะครับผ่อน เก้าพัน กว่าปีสิบเก้าครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์มาแสนห้านะครับส่วนคันนี้ไมล์แสนสาม คันนี้ไมล์แสนสามครับปียี่สิบเอ็ดไปเลยนะปีค่อนข้างจะใหม่นะครับ Altis โฉม New ปีสองหนึ่ง นะคันนี้ราคาอยู่ห้าหนึ่งเก้า นะครับแต่ได้ปีใหม่นะแล้วเริ่มเป็น gen หน้าใหม่แบบนี้ ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับอ่าแอร์หลังมีครับช่วงล่างปีกนกคู่แล้วคันนี้ก็ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อย นะย้ำนะฟรีดาวผ่อน แปดพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญาอ่ามี Accord อยู่หนึ่งคันครับ Gen เก้านะ จี เก้า ตัว Minor Change นะครับทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดไมล์อยู่แสนหนึ่ง นะคันนี้ราคาอยู่ที่ห้าหกเก้าครับ ห้าหกเก้าผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพัน นะ เก้าพัน หน่อยๆนะเบอร์ใครสนใจนะครับ Accord อันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล นะเป็นตัว อี แอล แล้วนะครับเพชรยนต์มีรถมือสองครับให้คุณเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้นะครับส่วนคันนี้ทะเบียนเก้าหนึ่งห้าเป็นปียี่สิบสามครับไม่ผมจำไม่ได้ประมาณ สี่หมื่น นะตัว อาร์ เอส นะครับใครสนใจก็มาจัดได้นะเป็น หนึ่งจุดห้า ครับ อี เอช อี วี อาร์ เอส ตัวท็อปเลยไฮบริดด้วยนะได้ประมาณยี่สิบห้าโลลิตรอะนะครับเครื่องพันห้านะครับแล้วก็จะเป็นแบบไฮบริดนะสนใจก็นะมาจับมาจองได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์อาโซนนี้ไม่มีรถเป้าหมายแล้วนะเดี๋ยวผมครับอย่าเพิ่งปิดคลิปกันนะเดี๋ยวพาไปดูครับมีเวลอสนะครับสีดำตตัวไฮบริดนะครับเออตัวขออภัยตัวพรีเมียมไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับจอดอยู่นะครับแล้วมีสีขาวด้วยนะช่วงนี้นะครับเขากำลังทยอยเข้ามาจะเริ่มงานกันนะแปดโมงสี่สิบสามแล้วนะเช้านี้นะครับเดี๋ยวพาดูนะสำหรับเวลอสครับมีเวลอสจอดอยู่สองคัน เผื่อใครอยากได้รถครอบครัวเครื่องพันห้าเจ็ดที่นั่งนะครับขนาดที่ผมว่ามันก็ใช้งานได้จริงนะทั้งเบาะทั้งเจ็ดที่นั่งเลยมันจะไม่เหมือนกับตัวเก่าเขาอะที่มันเป็นเอ่ออวันซ่านะอันนั้นมันมันนั่งหลังไม่ได้อะนะนั่งหลังคือเด็กนั่งเดียวผู้ใหญ่นั่งไม่ได้แต่เวลอสอะผมว่าผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะ นะเผื่อใครสนใจก็นะครับทักมาได้นี่มีสีขาวอยู่เดี๋ยวขอเช็คราคานะ ระหว่างเดินไปนะครับเผื่อใครสนใจเวลอสครับทักเข้ามาได้ครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ติดต่อหาผมครับได้โดยตรงนะที่เบอร์นี้เลย มาเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนสำหรับ เวลอสคันนี้ เวลอสคันนี้สีขาวครับ ทะเบียน หนึ่งเก้าห้าเก้า นะหนึ่งเก้าห้าเก้า เป็น หนึ่งจุดห้า พรีเมียมเลยครับ เป็นตัวท็อปเลยนะ ป้ายแดงมานู่นนะเกือบ เก้าแสน นะครับ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ เก้าหมื่น ครับ หกห้า หกสามห้า อ่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน ครับ ไมล์ เก้าหมื่น ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะ แล้วก็มีสีขาวอีกหนึ่งคันด้วยเป็นตัวพรีเมียม อีกคันหนึ่งเป็นทะเบียนกทมแล้วนะ อีกคันหนึ่งไมล์อยู่ หมื่นเจ็ดหกเจ็ดเก้า ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับ มีสีขาวอยู่สองคันนะครับสำหรับเวลอสนะ สนใจก็สามารถทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวส่องโซนนี้ดูก่อน อ่า นี่มีสีดำอยู่นะครับ สีดำคันนี้ เช็คก่อน สีดำคันนี้ปี ยี่สิบสาม ครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกสามเก้า นะ เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวพรีเมียมก็ฟังก์ชันจะครบกว่านะ อันนี้ก็มีชุดแต่งให้แล้วนะเผื่อใครสนใจรถประเภทประมาณนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ ห้าหก คันนะนะ รวมถึงพวก เอ่อ เนี่ย ตัวแบบนี้นะครับ ตัว เอ่อ เซียนต้านะครับ ลืมชื่อเฉยเลยนะ ไมล์ แปดหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ตัว V นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนคันนู้นนะ ไม่ถ่ายไม่ได้นะ คันสุดท้าย เดี๋ยวเราปิดท้ายที่คันนี้ดีกว่า นะ แล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายที่คันนี้กันดีกว่า นะครับ อันนี้ หกเก้าเก้า ครับ ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน ที่บอกไปนะ คันนี้ครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เดินเลยกันนะ คลิป ไอช่วง ช่วงต้นคลิป ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน หกเก้าเก้า ปี ยี่สิบ ครับ ผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่ง กว่า นี่คันนี้นะ ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย เอง ปี สิบเก้า ครับ ไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะ ไมล์น้อยมากนะครับ สี่เก้าเก้า หนึ่งจุดแปด มิตรนะ เบนซินล้วนตัวท็อปเบนซินน่ะนะ สนใจรุ่นไหนแบบไหนมาจัดได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ครับ มีรถมือสองให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้ครับนะวันนี้พาดูกันจุใจไหมนะครับ ใครชอบรุ่นไหนแบบไหนก็ทักกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ติดต่อหาเป็กครับ ผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ